วิธีการนะคะเพิ่มตัวลูกปัดนะคะ ในกรณีที่ ตัวลูกปัดเนี่ยในแถวต่อไปเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งเม็ดอ่ะหมายความว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมันเยื้องมาแค่หนึ่งเม็ดเนี่ยเราก็จะใส่ลูกปัดลงไปแล้วก็ย้อนกลับที่เม็ดนี้เลยถูกต้องไหมคะแต่วันเนี้ยเมื่อเราเจอแพทเทิร์นที่อ้าวแถวต่อไปมันไม่ใช่หนึ่งเม็ดอะทำยังไงนะคะวิธีการคือเราจะใส่ไปตรงเม็ดนี้ก่อนนะคะใส่ลงไปก่อนหนึ่งเม็ด แบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยแล้วเราก็ขึ้นตามปกติเราก็จะขึ้นแถวตามปกติเลย แบบนี้นะคะอันนี้ในกรณีที่เขาอยู่ฝ่ายอยู่ทางหัวนะ เห็นไหมคะคราวนี้อันนี้คือการขึ้นหนึ่งแถวหนึ่งเม็ดที่มันเยื้องใช่ไหมแต่อ้าวมันไม่ใช่เม็ดเดียวนี่มันจะแบบเป็นแบบเหมือนเป็นรถอ่ะมันก็จะโยกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะวิธีการคือเราจะมาทางเนี้ยได้ยังไงโดยที่เราไม่มีฐานนะเราจะไปยังไงจะไปแบบลอยๆใช่ไหมคะก็ใส่ลูกปัดเพิ่มไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะ เราจะต้องจำไว้ว่าเราจะต้องไปทีละเม็ดตลอดเสร็จแล้วเอาลูกปัดเอาเอาเข็มค่ะย้อนกลับไป ให้เป็นวงกลม ปกติอะเราจะทำแบบนี้เราจะแทงแทงย้อนกลับมาใช่ไหมแต่นี่เราจะเดินสวนเลนเข้าไปให้มันเป็นเหมือนวงกลม แล้วมันจะดึงเห็นไหมอ่ะมันจะน้องจะค่อยๆดึงแบบนี้เห็นไหมว่าตอนเนี้ยคือมาแล้ว มาแล้วแต่จะไปยังไงมันไม่ได้ไปแค่เม็ดเดียวไงมันจะมาอีกก็ถ้าไปต่ออีกสมมติอ่ะจะไปอีกสักสามเม็ดไปก็ วนนะคะวนกลับเป็นวงกลมนะ เหมือนเดินเชือกไปเรื่อยๆวนกลับเป็นวงกลมแบบนี้เห็นไหม ไปแบบนี้อ่ะคราวนี้มันก็น้องจะยังไม่ค่อยแบบเฮ้ยเรารู้สึกมันไม่ค่อยเป็นทรงไม่เป็นไรเอามือจับเอานะคะ แล้วไปอีกหนึ่งเม็ดสมมติว่าต้องไปอ่ะสามเม็ดแล้วก็วนจำไว้ว่าเราต้องจับกลับเป็นวงกลมตลอด ตรึงเห็นไหมเห็นไหมแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นสามแล้วแต่มันจะยังไม่ค่อยแน่นไม่ต้องตกใจนะมันอาจจะไม่แน่นไม่ต้องตกใจก็คือเป็นแบบนี้อ่ะคราวนี้สมมุติเมย์จะเอาสักห้าแล้วกันไปอีกคราวนี้เห็นไหมว่าเข็มมามันไปไม่ได้เราก็ใช้วิธีการย้อนกลับไปไอ้ขั้นตอนนี้เราจะเดินเป็นวงกลมตลอด เห็นไหมคะอันเนี้ยไม่ไม่ต้องตกใจนะว่าเอ้ยทำไมก็มันมัน มันงอมันไม่ตึงไม่ตึงไม่เป็นไรมันไม่ตึงทุกคนแหละเมย์ก็ไม่ตึงมันจะตึงตอนต่อเมื่อเราทำแถวต่อไปเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วอ่ะเมย์จะไปสักห้าเมตรละกัน คราวนี้ไปอีกเป็นวงกลมอีกเห็นไหม เดินให้เป็นวงกลมอีก นี่เดินอีกเดินเสร็จแล้วมันก็จะกลับมาที่เม็ดเก่าแต่เราก็จะไปที่เม็ดใหม่เพราะเราจะเอาห้าเม็ด ไปอีก เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเนี้ยคล้ายๆลักษณะเป็นแบบซิกแซกซิกแซกแบบเนี้ยอ่ะเม็ดอันนี้ไปเม็ดสุดท้ายละ แล้วก็ เห็นไหมคะอ่ะคราวนี้กลับเป็นวงกลม เดินเดินเชือกให้เป็นเดินเข็มให้เป็นวงกลมแบบนี้ เห็นไหมอ่ะคราวนี้เราจะรู้สึกว่าไอ้โอเคเราได้แล้วแหละห้าแต่มันยังไม่ตรงแล้วยังไงเราจะไปยังไงวิธีการเราต้องเดินเข็มกลับค่ะเพราะว่าเราจะต้องคือมันอันนี้คือแถวนี้มันโผล่มาอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเดินเข็มเข็มกลับเพื่อเราจะไปเดินแถวนู้น เราเลาะไปเลยค่ะคราวนี้จะตึงละคราวนี้เข็มมาเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เดินกลับมาที่เม็ดเม็ดเก่าเม็ดเก่านะ แบบนี้แล้วก็ดึงเห็นไหมว่ามันจะติดกันแหละเหมือนก้อนอิฐมันจะติดกันแหละอ่ะเสร็จ กลับไปที่เม็ดถัดไปเม็ดเก่าเหมือนเดิมไม่ได้ใส่ใหม่นะ ดึงเห็นไหมน้องก็จะติดกันแหละ แล้วก็เหมือนเดิมกลับไปที่เม็ดเก่า แบบนี้อ่ะเห็นไหมคะไอการไปแถวแรกอะยังไงมันก็ไม่ตึงไม่ต้องตกใจมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วคราวนี้เราก็เดินตาม pattern เลยค่ะเพราะมีฐานแล้วอันนี้เขาเรียกว่าการเดินแถวแบบลอยนะคะอ่ะเสร็จแล้วมีฐานทำไงก็ใส่ไปหนึ่งเม็ดแล้วก็ไปตาม pattern เลยจ้ะ อันนี้คือวิธีการทำ เป็นเทคนิคเนาะแล้วก็ใส่กลับไปที่รูเดิม แบบนี้อ่ะเราอยากทำเป็นรูปอะไรได้หมดเลย อันเนี้ยบางทีเราทำแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะงงๆนิดนึงแค่นั้นเองอ่ะแล้วก็ใส่ร้อยไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้นะคะถ้าถ้าใครที่ทำแล้วไม่ได้เนาะแล้วติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ส่งไลน์มาคุยงานกับเมย์ได้นะคะไม่ต้องตกใจเนาะเดี๋ยวเมย์จะส่งคลิปไปให้อ่ะแค่นี้เองคราวนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยตามนี้พอมาจบแถวนี้เราทำเหมือนเหมือนเดิมเหมือนฝั่งนี้ถ้ามันเกิดแบบนี้นะคะโอเคถ้าไม่เข้าใจยังไงให้ให้แอดไลน์มาถามได้นะคะ